สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
มีเพียงคนในชุมชนซอยท่อแก๊สให้การช่วยเหลือในเรื่องข้าวปลาอาหารเป็นบางครั้งคราว และมีอาชีพขายหมูปิ้งอยู่ในชุมชนแห่งนี้เพื่อเลี้ยงตัวเองไปวันๆ และจากการชันสูตรของแพทย์ทราบว่าผู้ตายป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจล้มเหลว เนื่องจากที่ผ่านมาผู้ตายมีอาการป่วยด้วยโรคประจำตัวมานาน ซึ่งเจ้าตัวไม่กล้าที่จะไปพบหมอรักษา เนื่องจากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน จนอาการทรุดหนักและเข้ารักษาตัวที่รพ.บางพลี และเสียชีวิตลงขณะรักษาตัวที่รพ.บางพลี อย่างไรก็ตามหลังจากที่เสียชีวิตลง ทางนักสังคมสงเคราะห์ทราบว่านายสมดี แซ่โง้ว ผู้ตาย ไม่มีญาติพี่น้องและไม่มีครอบครัว จึงประสานขอความอนุเคราะห์มายังวัดบางพลีใหญ่กลาง ท่านพระครูวชิรคณาทร เจ้าคุณแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางทราบเรื่อง จึงได้เมตตารับฌาปนกิจศพให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และเป็นศพไร้ญาติรายที่ 82 ที่ทางวัดบางพลีใหญ่กลางเผาศพให้ฟรี
ปัญหาสถานะและสิทธิ์อะค่ะไม่ได้แจ้งเกิดมาตั้งแต่กำเนิดโดยก่อนตายเนี่ยก็คือ ผู้ป่วยเนี่ยให้ข้อมูลว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกพ่อแม่ทอดทิ้งมาตั้งแต่ตอนอายุ4 ขวบ แล้วก็เหมือนให้ชาวชุมชนบางพลีเนี่ยช่วยกันดูแลแกมา ในวาระสุดท้ายเนี่ยก็คือไม่กล้าที่จะมารักษาพยาบาลเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยด้วยความที่ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเงินมากเพียงพอที่จะมาดูแลรักษาก็เลยปล่อยอาการตัวเองไปจนขั้นวิกฤตอะค่ะซึ่งใน พอวิกฤตแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้ประสานกับทางเทศบาลตำบลบางพลีในการช่วยเหลือการพิสูจน์ตัวตนให้ค่ะแต่ว่าเหมือนดำเนินการไม่ทันแกเสียชีวิตก่อน ค่ะก็เลย มาขออนุเคราะห์กับทางท่านเจ้าคุณในการอนุเคราะห์ให้เป็น
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ